มาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว ห่วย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  สวัสดีครับ ข้าวหอมรถไถซิ่งนะครับ รถค่าครับ รถอ่าเทรลเลอร์รถเกี่ยวค่าครับ ก็เลยเอารถไถมาดึงนะครับ ทำคนเดียวด้วยนะครับ ล้อหลังมัน เหินขางหนึ่งครับขางนี้ ก็ใส่โซ่ ใส่หยังเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิเอาขึ้นผู้เดียวครับ ลองเบิ่งสิได้บ่ วิธีการก็คือว่า อ่ารถคันนั้นติดเครื่องไว้ครับแล้วก็ เกียร์ว่างครับเอารถไถลากครับ
เพราะว่ามันเป็นของของเราหมด เพิ่นเพิ่นคุยเออมัน เฮาเฮาวันอีกกูเฮาวันอีก แสนเดียวโลดเนาะ
แม่น
เออมันจังง่ายเนาะอันเพิ่นบ่มีสิทธิเบี้ยอะไรกูละยี่สิบห้าบาทสาม เจ็ดสิบห้าก็สามมีผู้ว่าดอกแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
เออ แต่ว่าออกกับลูกชายแล้วมั้งหั่น
ตามนั้นรถมันมีอันของ อันรถ
เพิ่นเพิ่นเรา
จักเบิดแหละ
เพิ่นเพิ่นเราปวดของเกี่ยวกับที่เราที่
แม่น
แล้วเรามันบ่ได้ยากปานนั้นนะ
เป็นแนวนั้นล่ะเดี๋ยว
แต่ว่าข่อยเบิ่งแล้วข่อยข่อยว่ามัน
เรียบร้อยครับ โอ้ วิธีการก็คือว่าอ่า เอารถไถนะครับดึง ดึงขึ้นมาจากตรงนี้นะครับใช้เกียร์หนึ่งสโลว์นะครับค่อยๆ ปล่อยคลัตช์นะครับไม่แตะคันเร่ง เอาขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อ่าดีตรงที่ว่าพื้นมันเป็นพื้นราบนะครับเพราะว่า รถคันที่ติดปิกอัพบ่มีผู้ขับนะครับก็คือผม อ่าคุมรถสองคันนะครับ พอเอาขึ้นมาได้แล้วเมื่อกี้รถอยากค่อยๆไหลนิดนึงนะครับก็เลยฝ่าไปดึงเบรกมือไว้ กะขึ้นมาได้แล้วครับ อ่าปัญหาก็คือว่า หม้องเก็บเทรลเลอร์รถเกี่ยวมันบ่ค่อยมีนะครับทางมันแคบนะครับ ก็เลยได้เอาลงไปนำไร่นาจั่งซั้นบัดทีนี้รถเทรลเลอร์มันก็เลยคานะครับตัวลากเทรลเลอร์
เพราะว่ามันเป็นของ
เออ เพิ่นเพิ่นคุยเออเพิ่น เข้าเข้าวันอีกกูเข้าวันอีก แค่เดียวหลด
แม่น
เออมันจังง่ายเนาะ อันเพิ่นบ่มีสิตีเบี้ยอะไรผู้ละยี่สิบห้าบาทสามเจ็ดสิบห้ากระตางมีผู้ว่าดอกแม่นบ่
แม่นอยู่ว่าแม่นแม่นแม่น
เออ แต่ว่าออกกับลูกชายแล้วมั้งหั่น
ตามนั้นรถมันมีอันของ ทางรถมัน
เพิ่นเพิ่นต้อง
จักเบิดแหละ
เพิ่นต้องปวดของเกี่ยวกับที่เราที่
แม่น
แล้วเรามันบ่ได้ยากปานนั้น
มันสิเป็นแนวนั้นล่ะเดี๋ยวนี้
แต่ว่าข่อยเบิ่งแล้วข่อยข่อยว่ามัน
เลิกงานครับ ย้ายเข้าบ้าน อ่าจริงๆบ่ทันอยากบ่ทันอยากเลิกเกี่ยวหรอกครับแต่ว่าร้านเขาเพิ่นเพิ่นสิปิด กว่าจะได้เข้าไปร้านเขามันสิฮอดเวลาเพิ่นปิดร้านนะครับ อ่าถ้าเป็นเขา ที่เจ้าของนาเพิ่นตากก็เกี่ยวต่อได้อีกครับคือจั่งมื้อคืนนี่ก็สามทุ่ม แต่ว่านี่มันเป็นข้าวขาย เพิ่นเพิ่นบ่ได้ตากนะครับ ก็เลยต้อง ต้องได้กลับ ได้รถ น่าจะประมาณตันกว่าสองตันนี่แหละครับเพราะว่ามาค่ำ ได้ ไปรถเดียวได้ไปเทรถเดียว โอ้ ขออภัยภาพสั่นนะครับเพราะว่าผมนั่งอยู่บนรถไถ มันโยกตกหลุมครับ ทีมงานรถเกี่ยวมาจาก จังหวัดสุรินทร์ครับ เมื่อคืนนี่เกือบบ่ได้ออกจากอำเภอเทพเจริญ ลูกค้ามาตาม